สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ครับก็มีรถ Toyota Alphard นะครับมาทำกันต่อเนื่องครับตอนนี้มีติดตั้งกันอยู่3คันครับ นะครับแต่ว่าวันนี้ครับจะมาให้ดูครับคันสีแดงครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาดูครับว่าคันนี้ติดอะไรกันบ้างนะครับโอเคคันนี้นะครับก็มีส่วนประกอบอย่างที่ให้ดูครับจอ Android 10 นิ้ว Octa Core ครับเวอร์ชัน8นะครับลำโพง Groundzero 3 โอห์มนะครับแล้วก็มีซับหลุมยางอะไหล่ Mercury ครับซึ่ง ที่เป็นที่นิยมกันครับกับ Alphard ครับไม่ต้องมานั่งตีตู้นะครับผมเปิดให้ดู ตัวนี้ครับ ยึดไว้ในยางอะไหล่เรียบร้อยครับ แข็งแรงแน่นหนาครับล็อกด้วย การใช้น็อตนะครับเสร็จแล้วเนี่ยรุ่นนี้มีสายรัดใหม่ครับเพิ่มความแข็งแรงเข้าไปอีกครับ นี่ครับแล้วเก็บเข้าไปทุกอย่างเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับก็มาอยู่ในรถ Alphard สีแดงคันนี้ครับนี่ครับ กับ จอ Android 10 นิ้วตัวนี้ครับแล้วก็ภาพส่งขึ้นจอเพดานครับ นี่ครับ คันนี้เป็นรถของพิธีกรชื่อดังของเมืองไทยเราเลยครับแล้วมาดูครับกับชุดเครื่องเสียงชุดนี้ครับ ลำโพง Groundzero 3 โอห์มครับ น่าทึ่งมากครับคันนี้คู่เดียวนะครับแล้วก็ซับหลุมยางอะไหล่ Mercury ครับ นี่ครับ นี่มาฟังเพลงกันดูครับกระหึ่มครับ แล้วที่สำคัญครับเห็นสีฟ้าๆตรงนี้ครับผมสามารถปิดเบสได้ครับ นี่ครับ เหลือแค่ Groundzero คู่เดียวนะครับแต่ก็กระหึ่มใช้ได้เลยครับ เพิ่มซับครับ เนื้อหาดีขึ้นอีกเยอะเลยครับ เรามาฟังเพลง test ของผมดูนะครับเพลงนี้ครับ เห็นไหมครับว่าหลังจากใช้จอนี้แล้วใช้งานง่ายมากครับตอนนี้ มาลองฟังดูครับ เห็นไหมครับเสียงเขย่าแก้ว นะครับ เสียงเปียโนเสียงบรรยากาศห้องจัดเลี้ยงนะครับ ฟังดูแล้วเนี่ย เหมือนกับนั่งฟัง home audio เลยครับที่มีลำโพงอยู่ข้างหน้าเราคู่หนึ่ง ดูการทิ้งตัวเปียโนครับ
朋友越来越多，但是寂寞并不因此而少一点。屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
ว่านักร้องกับเปียโนแยกกันได้ดีมากครับ
窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。
当然，
แล้วมาดูครับอันนี้
寂寞
เพลงที่เป็นเบสนะครับ
并不代表空虚。
นี่ครับ ผมสามารถเพิ่มเบสให้สะใจขึ้นมาอีกได้ครับ นี่ครับ เรียกได้ว่าตอนนี้สั่นทั้งรถครับคือคลื่นขาผมนี่รู้สึกได้ว่าคลื่นเบสไหลมาเลยครับ นี่ฮะ โอเคนี่ก็คือระบบเสียงนะครับเรามาดูลูกเล่นอื่นครับกับจอตัวนี้ครับ แล้วที่สำคัญไฮไลท์ของตัวนี้นะครับผมจะให้ดูว่า นี่ครับมีสัญญาณเน็ต ระดับ โหลด4กิกนะครับ โทษครับ4เมกครับแบบไม่ลด speed เลยครับ นี่ครับด้วยระบบนี้ครับเปิด Wi-Fi ได้ตลอดทั้งคันทั้งตลอดเวลาครับ ไม่ต้องมานั่งแชร์ hotspot เลยครับคันนี้ นะครับมาดูลูกเล่นครับดูหนังครับ MX Player
If Oprah and I had a love child,
นี่ครับ forward ได้เลยครับ
someone
เห็นไหมครับ ด้วยความเร็วระดับ
that we wrote for Celine.
Octa Core ตอนนี้
The new star of Glee, you.
นี่ ไวมากครับ ดูนักร้องครับ
Leave me like you did before. Touch me once again
เรียกว่า
and remember when
หนังคนละม้วนครับตอนนี้คุณภาพเสียงเนี่ยเหมือนกับดูคอนเสิร์ตในรถเลยครับ
there was no one that you
ดูจอใหญ่ด้านบนก็ได้นะครับ
wanted more. Don't go, you know you break my heart.
นี่ครับ
She won't
อันนี้คือ MX Player นะครับ
love you.
มาดูอันอื่นต่อครับ เพลงนี้ก็มันครับเห็นไหม หนักสะใจครับ โอเคเรามาดูลูกเล่นอื่นครับ Google Map ครับ กรณีเราจะนำทางครับเห็นไหมว่าไวมากครับ สั่งงานด้วยเสียงเลยครับ เมกะบางนา นี่ครับ เมกะบางนาก็มาเลยครับเราก็กดเส้นทางนำทางได้เลย แบบนี้ครับ เราก็จะสามารถรู้เส้นทางได้ว่าที่ไหนรถติดยังไงบ้างนะครับสะดวกมากครับได้เห็นไหมครับว่าเราสามารถฟังเพลงไปได้ด้วยครับดูแผนที่ได้ด้วยนะครับ นี่ครับแล้วที่เจ๋งกว่านั้นครับก็คือ ผมกดมาที่โฮมครับ แผนที่ย่อไปเป็นขนาดเล็กเห็นไหมครับเราสามารถเล่นตัวอื่นได้ต่อเลยครับ YouTube ครับ นี่ครับ ก็สามารถดูรายการต่างๆได้เลยครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูนะครับ นี่ครับมาดูครับ ลองฟังเพลงของ หน้ากากโดรนครับ เพลงนี้เพราะมากๆครับ และที่สำคัญครับเรา ไม่ต้องมาห่วงเรื่องความไวของเน็ตอีกต่อไปครับด้วย speed แบบนี้ 4 เมกไม่ตกครับ นี่คือ YouTube ครับก็สามารถดูรายการต่างๆย้อนหลังได้เลยครับ
Same bed, but it feels just a little bit bigger now.
เป็นไงครับเสียงดีเลยทีเดียว
House song on the radio, but it don't sound the same.
นี่ก็คือ YouTube นะครับ
When our friends talk about you, all it does is just tear me down.
ดูด้านบนก็ได้ครับ
'Cause my heart breaks a little when I hear your name. It all just sounds like ooh.
โอเคจาก YouTube แล้วนะครับ
Too young.
เรามาเล่นดูตะกี้ YouTube ไปแล้ว MX Player นะครับการเล่นไฟล์หนังไปแล้วนะครับ ตะกี้ครับแล้วก็ Google Map แล้วครับ จริงๆคันนี้ครับก็ยังมีทั้งระบบ ครบเลยครับ Netflix ก็มีครับถ้าลงทะเบียนไว้นะครับก็ดู Netflix ได้ด้วยเหมือนกันแบบนี้ครับ แต่คันนี้เรายังไม่ลงทะเบียนครับก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ทางเจ้าของรถไปลงทะเบียนนะครับ โอเคนี่ก็คือลูกเล่นครบเครื่องครับของระบบ Android ครับรวมถึงระบบชุดเครื่องเสียงครับที่ เราทำตอบโจทย์ครับไม่ต้องเยอะชิ้นครับแต่ว่าคุณภาพเสียงเนี่ย สุดยอดจริงครับแล้วก็เราดีไซน์ให้เหมาะกับความต้องการของเจ้าของรถนะครับ นี่ครับ เหลือเฟือครับคันนี้ใช้ชีวิตบนรถอย่างมีความสุขครับเรื่องรถติดก็ไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไปครับ โอเคครับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ